สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้ก็มาถ่ายในช่วงค่ำนะคะ เล่นใหญ่ใจโตค่ะ เริ่มขุดสระแนวเลยค่ะ ยาวจนสุด โน่นเลยค่ะ เพราะว่าไฟ ตอนนี้ไฟถนนแล้วปลูกข้าวไม่ขึ้นไม่ได้ผลนะคะ เพราะว่าไฟถนนส่องแล้วข้าวไม่ออกรวงก็เลยว่าจะปรับที่ พื้นที่ใหม่ว่าอาจจะลงไม้ บังแสง แล้วก็ทำอย่างอื่นด้วยขุดสระเพื่อกักน้ำไว้ปลูกของหน้าแล้งได้ด้วยนะคะ ก็รอดูผลงานต่อไปนะคะ ตอนนี้ขุดได้ลึก ตรงนี้ขุดลึก3 เมตร ก็เหมาเป็นเที่ยวรถไปเลยนะคะ ก็คือว่าตอนเราต้องการถมที่ด้วย แล้วก็ขุดสระด้วย เราก็เลยเหมาเป็นคันไปเลยนะคะ ง่ายกว่า ตรงนี้ก็คือว่าเขาจะแต่งสระ แต่งขอบสระให้ฟรี แล้วก็ เหมาเป็นดัม ดัมละ160 บาทนะคะ อันนี้ไม่ได้รวมกับค่าเกรดปรับพื้นที่ ตรงนั้นก็คือเราคิดอีกราคาหนึ่ง แต่ว่าเราไม่ได้จ้างเขามาทำตรงนั้น เราก็จ้างรถเกรดอีกทีหนึ่งค่ะ ตรงนี้เราก็จะทำคันนากลางนะคะ ตื่นเต้นมาก แล้วก็เราจะปลูกข้าวไว้สองฝั่ง ฝั่งนี้กับ ฝั่งนี้ค่ะ ตื่นเต้น <laughs> อยากเห็นหน้าช่วงทำนาแล้วจะสวยขนาดไหนเนาะ แล้วก็จะมีคันตรงเป็นคันดินฝั่งนู้นอีกทีหนึ่งตรงที่รถวิ่งนะคะ ก็จะทำเป็นคันนาเหมือนกัน ตรงนี้ตั้งใจว่าไว้ให้ลูกเขาปั่นจักรยานไปกลางทุ่ง สนุกสนุกของเขาเนาะ ตอนนี้เป็นเนินที่ถมไว้ก่อนหน้านี้ ฝั่งนู้นบ้านหลังเล็กๆนั่นก็ ตั้งใจจะทำเป็นร้านกาแฟนะคะ คือคล้ายๆว่า แขกไปใครมามารับแขกกันอยู่ที่นี่ดีกว่าสะดวกเป็นส่วนตัวดีนะคะ วันนี้เป็นโครงการวันที่ 3แล้ว ตอนนี้ได้ประมาณ 20% ช่วงนี้จะช้าหน่อยเพราะว่า รถต้องแต่งขอบสระแต่งอะไรด้วย แล้วหลังจากนี้พอลงไปอีกชั้นหนึ่งก็รถเริ่มวิ่งได้เต็มที่แล้ว หลังจากเมื่อตอนเที่ยงถ่ายคลิปลงไปนะคะ ก็ฝนมาหนักเลย เนี่ยค่ะ ตอนแรกตรงสระนี่ไม่มีน้ำเลย ค่อนข้างชุดใหญ่เหมือนกันนะคะฝน ตอนนี้กำลังถมที่ตรงหน้าสวนของหน้าร้านนะคะ ตรงนี้ ปรับปรุงไปเรื่อยๆค่ะ ถ้ามีสระมีรถที่ไหนก็จะมีเด็กๆที่นั่นค่ะ เล่นสไลด์กัน ถ้าถ่ายมุมสูงค่ะ บนกองดิน สระไปได้เยอะแล้วนะคะ มีแผนกส่งเสบียง วันนี้ท้องฟ้าสวยมากเลยค่ะ ดูสดใสมาก วันนี้สระก็จะเก็บงานวันสุดท้ายแล้วนะคะ บรรยากาศที่ทุ่งนา เย็นๆ เย็นดีไหมคะ อยู่ใต้ต้นไม้ก็เย็นดีค่ะ แต่พออยู่ข้างนอกแดดร้อนมาก โอ้ ดูก้อนเมฆสวยมากเลยอะ เห็นแมคโครไหมคะนะ กำลังแต่งอยู่ข้างล่าง เดี๋ยวลงไปดู ลืมแตะสระแล้ว มีอาบน้ำด้วย แมคโครอาบน้ำด้วยนะคะ ฟ้าสวยมาก ตอนนี้เราขุดสระเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากที่ขุดสระเสร็จปุ๊บตอนเย็นเนาะ ตอนเช้ามาของวันใหม่ฝนตกมา ตอนเช้าๆน่ะปรอย พอตกเย็นมาตกหนักเลยค่ะ เราขุดเสร็จแล้วเราก็เอาดินมาถมในส่วนนี้นะคะ ติดถนน สูงระดับถนนเลย สรุปยอดก็คืออยู่ที่ประมาณ 1,300 300 ดัม 300 รถนะคะ ก็เราขุดเราคิดเป็นดัมเอานะคะ ดัมหนึ่งตกประมาณ 160 บาท ตัวนี้ที่ตั้งใจว่าจะทำเป็นร้านกาแฟ เดี๋ยวจะพาไปดูสระค่ะ น้ำขังทั่วเลย ตรงนี้เป็นที่ถมใหม่ทั้งหมดนะคะ ตรงนี้เราทำที่กั้นไม่ให้น้ำไหลลงไปที่สระเยอะ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวจะไปเซาะตลิ่งของสระ ถึงขนาดว่าเรากั้นนะคะ ก็ยังเซาะได้อยู่นะน้ำ เดี๋ยวจะให้ดู เนี่ย กั้นไม่ให้น้ำไหลลงไป นี่ขนาดวันที่ 2 นะคะ ท้องฟ้ายังแบบอึมครึม ก่อนไปถึงสระเดี๋ยวขอเป็นมุมนี้ก่อนนะคะ คือมุมนี้ที่ตั้งใจจะปลูกข้าวสองทุ่งนี้เนาะ มีคันนากั้นกลางและคันนาด้านข้างก็จะปลูกพวก ต้นไม้ อาจจะเป็นต้นกล้วยต้นอะไรก็ว่าไป ตอนนี้ยังนึกไม่ออกว่าจะปลูกอะไรดี ก็ลองคอมเมนต์มาดูแนะนำกันหน่อยนะคะว่า ปลูกอะไรดี แต่สิ่งที่ตั้งใจก็คือทุ่งนาแล้วตรงกลางเนี่ยก็กะว่าจะปลูกไม้ดอก สวยๆ ให้แบบเป็นสีที่ตัดกับใบข้าวสีเขียวๆอะไรเงี้ยค่ะ อันนี้คันกั้นกันน้ำไหลลงมา นี่คือสระของเรา คือน่าจะไม่ใช่น้ำเข้า จากฝน ตัวนี้น่าจะเป็นน้ำที่ผุดขึ้นมาจากบ่อนะคะ ส่วนหนึ่ง น้ำฝนก็น่าจะ อีกส่วนหนึ่งแหละ แต่ว่า น่าจะเป็นน้ำที่ผุดจากบ่อซะมากกว่า น้ำใสเป็นสีเขียวมรกตเลยนะคะ ตรงนี้เป็นคัน ยาวจนสุดสระเลยค่ะ อีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งนู้นตั้งใจว่าจะปลูกเป็นพวกไผ่พวกไม้สูง บัง เพื่อบังแสงไฟถนนนะคะ เพราะว่า เหตุผลที่ขุดสระนี้เลยก็เพราะว่า แสงไฟอ่ะ ข้าวมันก็คือมันสังเคราะห์แสงตลอดทำให้ข้าวไม่ออกรวงนะคะ ก็เลยเราทำนาไม่ได้แล้ว เราก็เลยตัดสินใจว่า ขุดสระซะเลย เอาไว้ทำอย่างอื่นดีกว่า แบบ ประมาณว่าหน้าแล้งเราก็ยังมีน้ำในสระสามารถปลูกอะไรได้บ้างอะไรเงี้ยค่ะ ทั้งหมดประมาณ 1,300 ดัมที่ขุดสระตรงนี้นะคะ คือหน้ากว้างของสระนี่อยู่ที่ 20 เมตร แต่สระของเราแล้วก็ยาวไปหนุ่มนู่นแหละค่ะ แต่ฝั่งนู้นจะแบบ จะมนๆเนาะ มันออกจะคล้ายๆสามเหลี่ยม แต่ว่าเราจะพยายามทำให้เหมือนคล้ายๆว่าเป็นวงรีเป็นหยดน้ำ แต่ก็ได้ประมาณนี้ค่ะ ก็สวยไปอีกแบบนึง 1,300 ดัม ก็รวมเขาปรับหน้าดินให้ด้วยนะคะ ก็อยู่ที่ 220,000 ค่ะ ทั้งหมดที่ทำตรงนี้นะคะ ถมที่ก็ประมาณ กี่ไร่อ่ะ ตีไปสักประมาณ3ไร่ได้นะคะ ตรงนี้ ที่ถมทั้งหมดนะ แล้วก็เอาไปถม อีก ถมที่อื่นด้วยนะคะ ประมาณ200ดัมได้ คลิปนี้ก็จะให้ดูสระนะคะ แล้วก็คลิปต่อไปจะทำเป็น ให้ดูตอนที่ข้าวคลิปหว่านข้าวแล้วก็ การเจริญเติบโตแล้วก็ปลูกอะไรที่เราแซมเข้าไปบ้างอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ตอนนี้เอาสระมาให้ดูก่อนเนาะ ไม่รู้จะถ่ายไงให้เห็นแบบ ความแบบ กว้างความอะไรเงี้ยค่ะ เดี๋ยวจะไปถ่ายอยู่มุมนู้นมาให้ดูฝั่งนี้บ้างนะคะ นี่เราอยู่ที่ท้ายสระนะคะ ฝั่งนี้ จะเห็นได้ว่าตรงที่ตอนแรกที่เราถ่ายให้ดูคือเป็นรูปสระตรงนั้นก็คือว่า คือมองจากตรงนี้ดูเล็กไปเลยนะคะ เพราะว่าสระใหญ่มาก ท่อมีวางท่อระบายน้ำให้เรียบร้อยเลยนะคะ เพราะว่า คือมีนาของคนอื่นด้วยเนาะ เราก็แบบว่าถ้าเรามาทำ คันสูงแล้วก็จะกลายว่าจะไปกัน ไม่ให้น้ำไหลมาที่เราได้ ก็เลยใส่ท่อให้เรียบร้อยหมดแล้วนะคะ ปลูกอะไรกันดีคะ <laughs> สระใหญ่แล้วยังนึกไม่ออกเลย คือความชอบก็แค่แบบว่าอยากปลูกดอกไม้ แล้วก็ มีร้านกาแฟอะไรเงี้ย แต่ว่าตอนนี้ก็แบบมันพื้นที่มันเริ่มกว้างขึ้น เราต้องมีไม้ที่หลากหลายขึ้นนะคะ แนะนำกันมาหน่อยนะคะ สระมีโซนลึกกับโซนนี้เนาะโซนนี้โซนตื้นเนี่ยก็อยู่ประมาณ3 เมตรค่ะ ตรงที่ลึกสุดนะก็อยู่ที่5 เมตร ตรงนี้ตั้งใจว่าจะลงบัวสีนะคะหลากหลายสีเลยอะไรเงี้ยค่ะ เป็น ไว้แบบพายเรือเล่นกันเนาะมีดอกบัวมีอะไรอย่างงี้ คืออันนี้คือความตั้งใจ พาเด็กๆมาวิ่งมาเล่นน้ำ ก็ไม่ได้ลึกมากนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ